สาวดวงเฮงมาแก้บน กุมารทองเจ้าสัวเฮง หลังเลขเด็ดให้โชคไปแล้วสามครั้ง นำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาแก้บน กุมารทองเจ้าสัวเฮง ทั้งยังส่องอ่างน้ำมนต์ในศาลาบุญช่วย โดยในอ่างน้ำมนต์มีตัวเลขสีแดง จากการจุดเทียนที่วนจับกัน เรียกว่าเทวบันดาล โดยเลขดังกล่าวได้แก่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก จากการสอบถามนางสาวกวินการ อายุ สามสิบ ปี เดินทางจากกรุงเทพ ทั้งครอบครัว ได้มาแก้บนกุมารทองเจ้าสัวเฮง และได้โชคมาสามครั้งแล้ว วันนี้เลยมาขอให้ได้โชคเป็นครั้งที่สี่ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ